ทางนี้แถวตรง ตามระเบียบพัก แถวตรง พนมมือหนึ่งสองสามสวัสดี เก่งมากสวัสดีครับเอามือลงอ่าฟังสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ อ่าเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีกิจกรรม กิจกรรมวิ่ง คลานกลิ้งเอาให้เหมือนที่อสามเลย แต่จะให้คลาน น้อยหน่อย แต่จะให้วิ่งไกลหน่อย กลิ้งเท่ากันเราจะปรับระยะนะครับอ่าพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วก่อนที่จะทำกิจกรรมทุกครั้งเราต้องมีการผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุอ่าพร้อมหรือยังครับ อ่ากำมือขึ้นมาหลวมๆกำมือขึ้นมาหลวมๆอ่ายกขา อ่าทีละข้างนะยกขาอ่าเปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนยกขาสูงเปลี่ยนบอส
ไป
เปลี่ยน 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 เปลี่ยนอ่าคราวนี้วิ่งอยู่กับที่ช้าๆวิ่งอยู่กับที่ช้าๆกำหมัดขึ้นมากำหมัดขึ้นมาไว้ที่หน้าอกตัวเองหลวมๆวิ่งช้าๆอ่าวิ่ง
ไปมาแล้ว ใส่รองเท้า
อ่าคราวนี้เอาวิ่งเร็วขึ้น วิ่งเร็วขึ้นกว่าเดิมอ่าพอหยุดเอามือขวาครับมือซ้ายแตะขึ้นไป ชูมือขึ้นสู
เอาใส่แล้วลุกขึ้นยืน
ง ทำสิครับอยู่ข้างหน้าไม่ทำเลยชูมือขึ้นมือขวาแตะมือซ้ายสูดลมหายใจเข้าลึกๆอ่าขย่งปลายเท้าขึ้น
ใส่แล้วลุกขึ้นยืน
อ่าลง ขึ้น
เอายืน
ลงพวกเราจะออกกำลังกายเยอะไม่ได้เพราะอากาศมันเริ่มร้อนแล้วอ่ามือลง
ต้นน้ำเร็ว
เท้าชิด
มาเดินตามคุณยายมา
มือเท้าเอวอ่ายืนด้วยปลายเท้าสิบครั้งนับ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอามือแตะเข่า อายกเข่าไปข้างหน้านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพอแยกเท้าแยกเท้าเหยียบเส้น แยกเท้าเหยียบเส้นนะมือเท้าเอว อ่าเหยียบเส้นเหมือนครูเลยนะเหยียบเส้นเหมือนครูนะมือเท้าเอวมือเท้าเอวเอาพร้อมหรือยัง อาศัยเอวนับหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบพอมือแตะหัวไหล่ ยกหัวไหล่ขึ้นลงนับหนึ่ง สองสามสี่ ห้าพอ มือเท้าเอ วเอียงคอเบาๆ หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าอ่ะพอก้มเงย เออหนึ่งก้มลงเงยหน้าขึ้นสองก้มลงเงยหน้าขึ้นสามอ่ะพอสะบัดข้อมือ
บอส
สะบัดข้อมือเบาๆสะบัดข้อมือเบาๆสองข้างชูมือขึ้นมาให้ได้แบบนี้ อ่าพอคราวนี้รัวแรงๆสิไม่ต้องแรงมากเออ พอหยุดกำมือท่าเดิม แบมือ กำมือ แบมือ กำมือ แบมือเท้าชิด มือเท้าเอว ย่อตัว กระโดด เอาใหม่ย่อตัว กระโดด ย่อตัว กระโดด อ่าพอนี่ผ่อนคลายกล้ามเนื้อเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมที่ครูเตรียมไว้ให้อ่าทั้งหมดนั่ง นอนนอนนอนเหยียดตรงก่อนอ่าไปกลิ้ง
วิ่งมาเลยวิ่งเร็ว
อ่าโอเค เก่งมากลุกขึ้น อ่า เข้าใจไหมจ๊ะทีละคนเข้าใจไหมจ๊ะ อ่าพร้อมนะคุณครูนับหนึ่งสองสามเริ่มเลยนะเตรียมตัว หนึ่งสองสามมาพี่แทนวิ่ง อ่ามา คานคานอ่าคานเอออ่าคนต่อไปมาเลย
วิ่งเลย
อ่านอนนอนให้ตรงนอนให้ตรงอ่ากลิ้งมา
อุ้ยฟิกเก่งว่ะฟิกไว อ่า
อ่านอนให้ตรงนอนให้ตรงนอนให้ตรงก่อนเห็นไหม นอนนอนไม่ตรงอ่ะพลิกนอนไม่ตรงอ่ะมากลิ้งมา
ฟิกมา ฟิกมานี่เออนั่งต่อเลยเรียงต่อเลยฟิกนะฟิก
อ่านอนนอนให้ตรงนอนให้ตรงก่อนอ่านอนให้ตรงกลิ้งมา มือตรงอ่าเออนั่นแหละถูกต้องเยี่ยมอ่านอน
มาเลย บายนะ
กลิ้งมากลิ้งมาอ่านอนครับนอนลงไป เหยียดแขนให้ตรง
ป้าลุก
กลิ้งมากลิ้งมาโอเค อ่ะปามอ่ากลิ้งมา
ไปไหน
กลิ้งมา
มานี่มานี่มานี่
เหยียดแขนให้ตรงเหยียดแขนให้ตรง
นั่งต่อเลย
อันนั้นอันนั้นคานทำไมตูดสูงอย่างไรคานเนี่ย
เอานั่งลง
อ่ะพอพอเดินมาเลยครับเดินมาเลยอ่ะนอน นอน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 ป้าจันนอนก่อนอ่าเหยียดให้ตรงกลิ้งมา
วิ่งมา
กลิ้งมาเอออ้าวอ้าวอ้าวโลกหมุนโลกหมุนโลกหมุน
มานั่ง
กลิ้งโลกหมุน อ่ามาปอนอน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 ให้ตรงขึ้นมานอน นอนเหมือนที่คุณครูสอนนอนยังไงอ่านอนนอนลงไป เหยียดกลิ้งมา
เอามา
กลิ้งมา
เออ
กลิ้งมาเร็ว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 เดี๋ยวเขาจะกลิ้งมาทับแล้วเนี่ยเร็ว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  เร็วอโปเร็วรถติดอโป
เอาไปเร็วเร็วเร็ว
กลิ้งมา เร็ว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 เขาจะชนแล้วเร็วเร็ว เร็ว เออเอามาบอสกลิ้งมาบอสกลิ้งมา
อาโป้
กลิ้งมากลิ้งมา เร็ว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 เดี๋ยวโลกหมุนเร็วเร็ว อ่าโอเค อ่าผู้หญิง โก้
มาเร็วเร็วเร็วไออุ่นแล้ว
คานมา เก็บหัวด้วยเก็บหัวเก็บหัวเก็บหัวอ่าต้องเก็บหัวด้วย
คานมา
เก็บหัวด้วย นอนให้ตรง
เลย
นอนให้ตรงก่อน อ่าแขนตรงเหยียดตรงมาเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อุ่นมา ว้าอุ่นลุกมานั่งนี่ลูกอุ่นมาหาตัวเอง มึนไหม มึนไหมอ้าวน้ำทิพย์มามึนไหมลูก นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
นอนเลยนอนเลย
นี่การภู
แขนแขนเหยียดตรงหน่อยแขนเหยียดไม่ตรงเลยอ่านั่นแหละต้องแขนเหยียดตรงลูก
นั่งนี่นะคะ
เวลากลิ้งแขนต้องเหยียดตรง
นั่งเลย
อ่านอนมานอนมานอนมาอ่านอนมา อ่านอนให้ตรงนอนให้ตรงอ่ากลิ้งมาเออเก่งมาก อ่านอนมา
หนูเมย์หนูเมย์นอนเลยลูกอินเตอร์มาทางนี้ค่ะลูก
มา
อ่ะวิ่งมา
อ่าขาเหยียดตรง
อ๋อ
โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะทุกคนตบมือเต้งหน่อย
ไหนอ่ะมานี่
คุณครูฝึกทักษะเวลาเราไปกลิ้งไปล้มไปนอนที่บ้านเนี่ยเราจะ กลิ้งได้ถูกวิธีคลานได้ถูกวิธีจะได้ไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุนะครับ อ่าเข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจ
เข้าใจไหมครับ อ่าเข้าใจอีกหนึ่งรอบนะครับอีกหนึ่งรอบนะพร้อมหรือยัง อ่าพร้อมแล้วเอาผู้หญิงลุกก่อนผู้หญิงลุก อ่าเสร็จแล้วนั่งรอตรงนี้ลูกนั่งรอที่เดิมเลยอ่าน้องเมย์นั่งคนแรกเลยอ่าต่อเลยครับนอนให้ตรงนอนให้ตรงแล้วก็กลิ้งนะจ๊ะ อ่าเห็นไหมเห็นไหมใครหลบไม่ทันเดี๋ยวหัวจะชนนะต้องระวังอ่านั่นน่ะมาเลยจ้ะมาเลยนอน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 ให้ตรงแล้วกลิ้งมาอ่านอนให้ตรงแล้วกลิ้งมา อ่านอนให้ตรงแล้วกลิ้งมา อ่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะพาไปห้อยโหนอาทิตย์หน้าเราจะไปห้อยโหนมันลิงอาทิตย์หน้าเออ อ่ะกลิ้งมาคุณอาทิตย์กลิ้งมา วัดเร็ววัดเร็ววัดเร็ว อ่ะคุณรู้แล้วคุณรู้แล้วห้องนี้ช้าเพราะใครดูดูคุณวัดทำตามคำสั่งคุณครูไม่ได้คุณครูให้ทำอะไรคลานใช่ไหมครับเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนแซงมาแล้วเพื่อนแซงมาแล้วเพื่อนแซงมาแล้วเร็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 วเพื่อนแซงมาแล้วแจ็คเกอร์อ่าแจ็คเกอร์คลานแซงมาแจ็คเกอร์คลานแซงมาพี่บอลก็คลานไม่เป็นอ่าพี่บอลก็กลิ้งเป็นอย่างเดียวเห็นไหมเนี่ยอ่าอ่าแจ็คเกอร์นอนกลิ้งมา โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพา ไปเช็ดน้ำมูกอ่านอนมา อ่ามองด้วยมองทางด้วยมองทางด้วย เร็ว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  อ่ะนอนมานอนกิ้งมาอโปนอนกิ้งมา กิ้งมา กิ้งมาอโปเร็วๆอโปเร็วๆปั้นจันต่อแถวปั้นจันต่อแถวปั้นจันต่อแถวอ่ะกิ้งมาอโปกิ้งมากิ้งมาเร็วๆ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  คุณแล้วรถรถติดผ้าโปเนี่ยอโปกิ้งมาเร็วๆอ่ะปั้นจันอ่ะปั้นจันต่อมาอโปเร็วๆอโปเร็วๆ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  อ่ะพออ่ะมาเร็ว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  นั่งลุก ปั้นจันลงก่อนปั้นจันลงก่อนเพื่อนมาแล้วลูกอ่ะใครเสร็จแล้วไปนั่งเลยนั่งเลย โอ้โหอาเก่งมากเลยตัวไม่เด้งหน่อย อ่าโอเคถือว่าวันนี้ผ่านผ่านกิจกรรมตามที่คุณครูกำหนดไว้ให้ อ่าเห็นไหมครับเล่นเสร็จเราก็ช่วยกันเก็บครับเป็นระเบียบมาก อ่าเดินมาเดินมาคนละแผ่นเลยคนละแผ่นโอเค เอาตรง จัดแถว เอามือแตะไหล่เพื่อน ลดมือลง แถวตรง ตามระเบียบพัก เดี๋ยวครูจะสัมภาษณ์ทีละคนสนุกไหมครับ สนุกไหมครับ มีใครเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยแถวตรง นมมือ ขอบคุณ อ่าเดี๋ยวไปห้องน้ำล้างมือล้างมือให้สะอาดนะครับใครมีภารกิจอะไรจะต้องทำทำให้เรียบร้อยทั้งหมดกับหลังหัน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเดินตามครูเมย์ไปจ้า บ๊ายบาย